ทุกอาชีพที่คุณทุ่มเทจะทำให้คุณมีเฮในเกมโชว์สายฮา
อาชีพที่เป๊กอยากเชิดชูศิลปินเพลงพื้นบ้าน
โควิดตีแตกนั่นแหละคาบ้านแยงกันจนรูบาน
พบกับคนสู้งานและที่ปรึกษาทางด้านการงาน
สามเอ็ดธันวาวันอะไร
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อีกยาวซะแล้วไง
น้องกันยังไม่มีเมีย
เออเอาแล้วไง
งานนี้มีเฮ
ถ้าจะไปสุพรรณไปกับพี่กันดีกว่าเดี๋ยวพี่กันจะพาไปบ้านควาย
บ้านพี่กันในอย่าไป
ยังไงคะ
สาวคนไหนเข้าไปเสร็จเขาทุกราย
งั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะคุณสมหญิง
ฟังทางนี้ บ้านกันไม่สะดวกปวกก็เยอะไปลาดบุรีกับผมเธอละจะติดใจจะพาเที่ยวโพธารามดูคนงามบ้านโป่งแล้วค่อยแวะซื้อโอ่งเอามาอบไก่
เฮ้ยโอ่งเขาไว้ใส่น้ำไหมเหรอ
พี่เคยได้ยินไหมไก่อบโอ่งนี่
แล้วถ้าร้อน
อบอ้าว
ถ้าพี่ชายเกาหลี
อบป้า
เฮ้ยแล้วถ้าไปบ่อย
ๆอบนวดอบนวด เป็นงานที่มีคู่บ่าวสาว
งานแต่งงาน
เป็นงานละที่มีคนตาย
โอ้งานงานศพมางานศพ
คน
ไม่ใช่ศพมีมีอีกคำหนึ่ง
ผ่านผ่านผ่านก่อน
ไม่ผ่านจุดเขาเรียกอะไรจุดแล้วแล้วมีไฟอ่ะเขาเรียกอะไร
จุดเทียนวันวันแห่งพรรษา
เขาเข้าเตาเขาเรียกอะไรฮะ
เผา
เผางานเผางานเผาอะไร
งานวันเผาศพ
เอ้ยอ้าวถูก
เอองานนี้มีข้าวโพดมีปลาโป่งโอ้ยมีเยอะมีแยะหมดเอ้ยงานอะไรอ่ะงานอะไรสามสิบเอ็ดธันวาล่ะคือวันอะไร
เออวันปีใหม่
วันปีใหม่มันวันที่หนึ่งสามเอ็ดธันวาวันอะไร
วัน
วันอะไรมันสุดท้ายแล้วสุดท้าย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอ้ยปีปียาวซะแล้วไง โอ้โหวันวันสิ้นปีไปตอบเก่งตอบยาวแล้วไง เออส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
คงงอองงอย พ่อแม่ต้องตื่นตันเมื่อลูกชายนั้นโกน
บวชบวชงานบวช
เออ เอา เอองงง
ดอกมะลิไว้ไหว้แม่
แต่เราไปไหว้แม่ก็ต้องไปสีไพร
สบายไม่ใช่สีไข่ อ่านว่าสบายสอเสือไม่มีสาระอีไข่ไม่มีอ่าช่วงนี้โควิด
เมื่อวานไปฉีด
ยังไม่จบ
น้องกันยังไม่มีเมีย
แต่วันนี้ เออเอาแล้วไง
ถ้าไม่ค่อยพูดเรียกว่านิ่งเป็นสาก ผู้ใหญ่เขาคุยกันในสภา
บางคนนั่งหลับตาเวลาเขาปลาใส
ฉันขอถามคำเดียว รายการหวาดเสียวแหม่มันจะปลิวไหม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ความสนุกได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ของ Sunday ที วี.